สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Toyota SportRider คันนี้เป็นปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครับ เป็นเครื่อง ห้า แอล สามพัน ซีซี เกียร์ธรรมดา เครื่องเกียร์ดี แอร์เย็น เบาะเจ็ดที่นั่งครับ ระบบไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อก ช่วงล่างดี ล้อสวย ฟิล์มใหม่รอบคัน สีสวยบาง มีริ้วรอยตามอายุการใช้งาน ภาษีปี หกแปด เอกสารชุดโอนครบ เจ้าของดูแลดี ขับขี่ทางไกลได้สบาย รถเก่าขายตามสภาพครับ เจ้าของระบุไว้ ราคานี้ต่อรองได้ครับ รถอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดครับ ท่านไหนอยู่ใกล้สนใจก็ลองแวะไปดูรถตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารให้เรียบร้อยก่อนที่จะโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันนะครับ หากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ผมหาไม้ชมเท่านั้น เบอร์โทรเจ้าของให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้วครับ
ช่องนี้ไม่ใช่เจ้าของรถทุกคันนะครับ หามาให้ชมเท่านั้น หากสนใจหรือมีคำถามใดๆให้ติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ที่สำคัญก็คือไม่โอนเงินทุกกรณีก่อนที่จะได้เห็นรถและเอกสารตัวจริงกันนะครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันด้วยนะครับ